หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือตอน นักรบปีศาจ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่สามสิบสาม อีกครั้งหนึ่งที่นักรบรับจ้างต้องสวมวิญญาณทหารปืนใหญ่ราชาแห่งสนามรบตามเหล่ากำเนิดอาชีพทหารของตน รู้ว่าพันตรีโรเจอร์กำลังมีเรื่องอยากปรึกษาอยากถามอย่างมากแต่ไม่สนใจหลวงแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นออกมาจากซอกอกและคำนวณระยะสิบกิโลเมตรบนแผนที่เยี่ยงผู้ชำนาญการ ชั่วอึดใจเดียวหลายๆอย่างหรือทุกๆอย่างก็พรั่งพรูออกมาเป็นคำพูด เมเจอร์ โอเคละต่อไปนี้ถึงคราวนักรบปีศาจตัวจริงปรากฏโฉมออกมาให้เห็นเสียทีรวมทั้งเหงียนซางเจาก็จะได้เห็นด้วยครับพันตรีโรเจอร์งงและคนดีใจรู้ว่านักรบหลายฉายาคนนี้น่าจะคิดแผนการอันลึกซึ้งได้แล้วแต่ก็ยังไม่รู้แผนการนั้นมีรายละเอียดอะไรบ้าง ว่าไงบ้างอ่ะนอสตามีอะไรบ้าง จ่าดาวเหนือก็มองเวลาบนข้อมืออีกครั้งแล้วเหลียวไปทางทิศจ่ายุทธพงศ์กับพันตรีคอลินยังมีความหมายแม้ไม่พูดคำตอบแต่สิ่งที่ฉายออกมาจากแววตานั้นบ่งบอกชัดว่าสำเร็จสำเร็จ พันตรีโรเจอร์เผลอมองตามบ้างไม่พบอะไรนอกจากต้นไม้กับภูเขา คุณหมายถึงไอ้เครื่องยิงรังสีเลเซอร์อะไรนั่นใช่ไหมถูกต้องแล้วครับไอ้ตัวนี้แหละรับรอง วี เอ็น เอ็น ชุดนี้ต้องจดจำเป็นบทเรียนไปสอนไปสั่งทุกคนในกองทัพว่าต่อไปห้ามมาวอแวร์กับเราเป็นอันขาดนอสตาผมงงมากเลยนะตอนนี้ใช่ครับผมรู้เมเจอร์ต้องงงแน่แต่ผมไม่งงเอางี้สิครับเมเจอร์ว่ามาเลยเร็วๆผมชักใจร้อนละเมเจอร์ลองเช็คกับ Colonel ไปก่อนเลยเราต้องการเครื่องยิงเลเซอร์อันนั้นมาใช้งานที่นี่งานนี้โดยเฉพาะภายในค่ำวันนี้ด้วยปืนใหญ่ล่ะเอาด้วยสิครับขอหนึ่งร้อยห้าสิบห้า caliber สองหน่วยยิง loading โดยซีนุกเอามาลงบริเวณยอดเนินหนึ่งเก้าสี่สองให้พร้อมยิงกระสุนนัดแรกเมื่อพระอาทิตย์เริ่มแสงกระสุนล่ะกระสุนพิเศษรุ่นเลเซอร์เอาจำนวนแค่ร้อยนัดก็พอคุณแน่ใจนะว่าคุณสามารถใช้เครื่องมือนี้ได้โดยมีคำบอกเพียงเข้าที่วันนาแจ้งมาไม่มีปัญหานะเมเจอร์เรายังมีเวลาช่วงก่อนการเปิดฉากการยิงอ่ะอาจสอบถามเพิ่มเติมได้ถ้าวันนาให้คำตอบไม่ได้วันนาก็จะสอบถามไปยังบริษัทผู้ผลิตเองนั่นแหละโอเค I see ฮอนำส่งเครื่องยิงเลเซอร์เดินทางจากอุดรแอร์เบสถึงที่นี่ใช้เวลาห้าชั่วโมงปืนใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบห้า caliber เดินทางจากชาลีวิสกี้ถึงที่นี่ใช้เวลาสองชั่วโมงอย่างอื่นล่ะครับต้องอย่างอื่นด้วยค่ำวันนี้ทันทีที่พระอาทิตย์สิ้นแสงสั่งทหารราวสามกองพันนั้น landing ได้เลยขณะมีการ landing ของทุกๆขบวนทางอากาศสั่ง F Fighting ขึ้นทำการบินทำเสียงกลบเสียง landing จนกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย Blue Dog ล่ะนอสตาดำรงภารกิจต่อไปจนกว่าจะสั่งหยุดแต่ถ้ามีมาเพิ่มอีกสักเครื่องคงดีไม่น้อยนะครับเมเจอร์โอเคเรื่องนี้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมสั่งการเองแล้วคอหนึ่งร้อยยี่สิบ วี เอ็น เอ็น ที่ยังไม่เลิกลานี่ล่ะคุณจะจัดการยังไงปล่อยมาเลยครับไอ้พวกไม้จิ้มฟันเล็กๆไม่อยู่ในสายตาหรอกครับแต่มันกำลังระดมยิงเลคแลนด์อยู่นะใช่ครับก็แค่นั้นนั่นแหละไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นหรอกผมว่าไม่ถึงร้อยนัดหรอกเดี๋ยวกระสุนมันหมดมันก็หยุดเองแหละครับโอเค ถ้าคอหนึ่งร้อยยี่สิบหยุดยิงแล้ว ที ห้าสิบสี่ ปืนใหญ่หนึ่งร้อยสามสิบ caliber มันไม่ทำหน้าที่ต่อหรือไงไม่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 อย่างนั้นแน่นอนครับตราบใดที่บูลด็อกยังบินลาดตระเวนอยู่อย่างเนี้ยใช่ถ้าบูลด็อกยังอยู่ไอ้หนึ่งร้อยสามสิบ caliber ไม่กล้าเปิดเผยที่ตั้งฐานยิงจริงแน่ส่วนไอ ที ห้าสิบสี่ ทั้งหกคันนั้นน่ะมันรู้ว่าลำพังเครื่องบินพอตเตอร์ไม่มีน้ำยาหรือเขี้ยวเล็บอะไรไปทำร้ายมันได้หรอกมันคงไม่กลัวนะแถมมันยังมีแซมเจ็ดคอยคุ้มกันให้อีกแบบนี้ถ้ามันบุกเข้าไปชิดเลคแลนด์เลยล่ะไม่เป็นไรครับว่าแต่ว่าเมเจอร์ลืมแผนการของเราแต่แรกแล้วเหรอครับแผนอะไร ก็ใช้ระเบิด safe charge ทำลายถนนทางขึ้นเลคแลนด์สร้างแนวหลุมสกัดกั้นรถถังพร้อมกับจัดชุดเฝ้าตรวจประจำไว้ด้วยแค่นี้เมเจอร์คิดว่าสามารถยับยั้งหรือหยุดมันได้ไหมครับโอเคแน่นอนงั้นเดี๋ยวผมสั่งการถึงสตาร์ดัสเองแล้วแผนการต่อไปล่ะเราจะใช้เลเซอร์เป็นตัวนำทำลายหนึ่งร้อยสามสิบทั้งฐานทีละกระบอกทีละกระบอกจนไม่เหลือแล้วหลังจากนั้นถึงจะตามไปเผด็จศึก ที ห้าสิบสี่ ไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนก็ตามคุณมั่นใจแผนนี้สักกี่เปอร์เซ็นต์ อืมเปอร์เซ็นต์ของผลงานชิ้นเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประสิทธิภาพของระบบเลเซอร์ครับเมเจอร์ปืนกระสุนเครื่องชี้เป้าหมายอ๋อรวมไปถึงสอยหรือพลยิงปืนใหญ่ด้วยโอเคเรื่องพลยิงปืนใหญ่คุณต้องการอเมริกันหรือทหารเสือพรานไทยส่วนลาวคุณคงไม่ต้องการอยู่แล้วใช่ไหมครับเมเจอร์อเมริกันหรือไทยได้ทั้งนั้นแต่ลาวไม่เอาแน่แล้วเหงียนสั่งเจ้าล่ะค่ำวันนี้คือวันสิ้นอายุขัยของมันเฮ้ยนี่คุณกำหนดวันตายเวลาตายให้มันเลยเหรอไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกครับเมเจอร์ก็มีส่วนนะครับโอเคโอเคยังไงผมว่าตามคุณแผนต่อไปหมดแล้วครับเมเจอร์บกด้านลบสามสิบเอ็ดละลายแตกทัพเพ่นกลับเวียดนามเหนือหมดแล้วแผนของเราก็คือหลังจากนั้นหาทางเดินทางกลับไปใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ครับเอาละแผนเนี่ยผมไม่ว่าตามคุณหรอกนะเพราะยังไม่รู้ว่าการรับเงินครั้งนี้จะเป็นเงินค่าคอมมิชชั่นหรือเงินประกันชีวิตกันแน่งั้นเดี๋ยวผมขอเวลาสอบถามสถานการณ์ด้านสตาร์ดัสหน่อยไม่ใช่หน่อยหรอกครับต้องถามมามากๆเลยเชียวล่ะโอเคว่าไปเลยครับเมเจอร์ทั้งสองนักรบระดับมันสมองของทีมงานไม่ส่อเขาว่าขัดกันทางความคิดแม้แต่น้อยทุกอย่างเห็นดีเห็นงามไปด้วยกันเสียทั้งหมดพันตรีโรเจอร์รู้สึกพอใจที่ได้รับทราบแผนการรบอย่างละเอียดทุกขั้นตอนจากปากของนักรบรับจ้างจอมวางแผนคนนี้ผิดกับทุกครั้งที่เขามักไม่ชอบพูดทุกอย่างทุกคนสามารถรู้และเห็นเองได้ก็ต่อเมื่อการปฏิบัติจริงเริ่มขึ้นแล้วเท่านั้นทั้งนี้เนื่องด้วยอุปนิสัยไม่ชอบพูดเรื่องประเภทคาดการณ์หรือเดาเพราะกลัวจะเป็นการคุยโวเมื่อผลงานไม่สำเร็จ พันตรีโรเจอร์ใช้ไอคอมความถี่ band เดิมตั้ง standby ไว้แล้วเรียกหาผบ.ค่ายเวียงชัย สตาร์ดัสจากแซมสันเปลี่ยน จากสตาร์ดัสแซมสันคุณสั่งแบล็กอีเกิลให้ถอนตัวกลับไปแล้วใช่ไหมถูกต้องมีปัญหาอะไรเหรอมีหรือไม่มีผมไม่รู้รู้แต่ขณะนี้คอหนึ่งร้อยยี่สิบของข้าศึกทำการยิงหนักมากเลยเท่านั้นแหละโอเคผมก็ทราบผมได้ยินเสียงปืนชัดเจนดีคุณแจ้งรายการสูญเสียผมทราบบ้างสิยังยังยังไม่มีรายการสูญเสียชนิดหนักๆมีแต่เล็กๆน้อยๆกระสุนส่วนใหญ่ตกลงบนลาน heliport จะหลงมาดูอาคารบ้างก็ไม่เท่าไหร่ในอาคารก็ไม่มีความสำคัญอะไรมากมีวี่แววว่าวีเอ็นเอ็นเตรียมบุกหรือยัง ยังนะกองพันหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งเก้ายังวางตัวอยู่บนแนวเดิมภูมาหนึ่งรายงานมาทุกๆระยะสิบห้านาทีแม้แต่ ที ห้าสิบสี่ กองพันหนึ่งหนึ่งสี่ก็ยังปักหลักกบดานอยู่ที่เก่าสถานการณ์รอบๆตีนเนินเป็นไงบ้างยังไม่มีข้าศึกเข้าหาทุกๆจุดระวังป้องกันยังเตรียมพร้อมเช่นเดิมชุดลาดตระเวนที่ส่งออกไปฝังตัวนอกที่ตั้งรายงานการตรวจพบข้าศึกประเภทดั๊กกงบ้างไหมทั้งสามชุดรายงานเหตุการณ์ปกติไม่มีดั๊กกงเวียดกงหรือ วี เอ็น เอ็น เข้ามาเคลื่อนไหวแม้แต่คนเดียวนอกจากที่ภูมาหนึ่งกับภูมาสองประกบอยู่เท่านั้นโอเคดีมากสตาร์ดัสแต่ผมยังอยากเตือนคุณเรื่องดั๊กกงอยู่ดีเพราะตามหลักนิยมของ วี เอ็น เอ็น นั้นไม่เคยขาดดั๊กกงที่จะทำหน้าที่เจาะแนวตั้งรับของศัตรูเลยข่าวสายฟ้าก็ยังยืนยันว่ามีบางส่วนเข้ามาปฏิบัติการแล้วเพราะฉะนั้นคุณจงอย่าประมาทเป็นอันขาดขอบคุณแซมสันที่เตือนผมจะสั่งการให้ระวังโอเคคุณกับนอสตามีแผนการรบกับ วี เอ็น เอ็น หน่วยนี้ยังไงต่อไปบ้างล่ะไม่มีปัญหาเดี๋ยวอีกสักครู่คุณรับฟังจากเครื่องถ่ายทอดของคุณก็ได้ผมจะติดต่อกับซันไลท์ขออนุมัติแผนแล้วก็รับการสนับสนุนด้วยเลยในแผนนั้นผมเชื่อว่าคุณต้องเข้าใจวิธีการแน่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับคุณโดยตรงก็คือระเบิดถนนขึ้นเลคแลนด์ตามแผนการเดิมโอเคผมเตรียมกำลังกับชุดอุปกรณ์สำหรับงานนี้ไว้พร้อมแล้ว ทั้งระเบิด step charge ทั้งลวดหนามหีบเพลงใช่ไหมถูกต้องเพียงผมออกคำสั่งเท่านั้นทุกอย่างเรียบร้อยทันทีตอนนี้ผมวางกำลังไว้ที่ปากทางเข้าหกสิบคนเน้นอาวุธต่อสู้รถถัง เอ็ม เจ็ดสิบสอง ปลสกระสุนเจาะเกราะเป็นหลักโอเคดีมากขนาดนี้คาดว่าสามารถต้านยัน ที ห้าสิบสี่ ได้แน่ตอนนี้ข่าวจากผมหมดแล้วขอ standby คุณก่อนเดี๋ยวผมติดต่อซันไลท์อีกทีโอเค standby ครับ พันตรีโรเจอร์ระงับวิทยุกับพันโทโรบเวลเราเรียกไปหาเสนาธิการใหญ่เป็นรายการต่อทันทีจ่าดาวเหนือรับหน้าที่ติดต่อกับชุดปฏิบัติการจ่ายุทธพงศ์เพื่อแผนการใช้ปืนใหญ่ ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นของปืนใหญ่หน่วยนี้พวกมันคงรู้ว่าแซมเจ็ดของมันสามารถพิชิตฮอติดจรวดของเราได้รวมสามเครื่องแล้วไอ้ที่ผมกำลังประกบอยู่เนี่ยก็เห็นนั่งๆนอนๆเฉยๆนะพี่ดีให้มันนอนอยู่งั้นจริงเหรอวะโอเคมีงานใหม่ขึ้นมาอีกแล้วว่ามาเลยพี่ ทิ้งคนประกบฐานยิงหนึ่งร้อยสามสิบนั้นมาแค่สี่คนก็พอที่เหลือไปเตรียมฐานยิงสำหรับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าของเราที่เนินหนึ่งเก้าสี่สองทางหกนาฬิการะยะเจ็ดกิโลเมตรครึ่ง มีการ landing คืนนี้โอเคไหมพี่จะเอาปืนใหญ่ฝ่ายเราเข้ามาตั้งในเขต โอ เอส เหรอพี่มึงจะถามปัญหาให้มันอีเดียนนะหรือวะไม่ใช่พลทหารใหม่นะเว้ยไอ้ที่น่าถามก็คือควรให้ผตนไปประจำตรงจุดไหนแต่เสือกกลับไม่ถาม จ่ายุทธพงศ์กระตือรือร้นมากไปหน่อยการตั้งคำถามจึงพลาดรู้ทั้งรู้เคยโดนตีกลับหน้าแหกมาหลายครั้งแต่ก็ยังพลาดหัวเราะแห่แหตอบเสียงอ่อยๆให้แล้วเสร็จภายในกี่โมงพี่ภายในค่ำวันนี้เน้นเรื่องระวังป้องกันแซมเจ็ดให้มากนะค้นหาร่องรอยหน่วยจรยุทธ์ให้ได้ว่ามีการเข้าไปฝังตัวแถวนั้นบ้างหรือเปล่าโอเคครับพี่ถ้าไม่พบไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าพบล่ะเออถามเข้าท่าดีคราวนี้ถ้าพบให้ประกบมันไว้รอจนวินาทีสุดท้ายก่อน landing ค่อยสังหารถ้าใจร้อนรีบลงมือแล้วก็มีหวังแม่งแห่กันมาทั้งกองร้อยแน่ต้องเล่นแบบว่ารู้ปุ๊บตายปั๊บกว่าจะส่งกำลังมาแทนได้ทุกอย่างสายไปแล้วนั่นแหละเกมง่ายๆตื้นๆเข้าใจนะเข้าใจแล้วครับพี่หลังจาก landing เรียบร้อยแล้วแบ่งคนของเราหนึ่งคนให้ไปสมทบกับชุดระวังป้องกันฐานยิงคาดว่าน่าจะมีไม่น้อยกว่าหกชุดของเขาไม่มีกล้องเล็งกลางคืนอย่างของเราเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้นี่แหละจะช่วยเขาได้ให้ไปประจำอยู่ชุดละคนน่ะจนกว่าจะสั่งถอนตัวโอเคไหม โอเคครับพี่ทุกอย่างใช้รปจเดิมอย่าพูดเรื่องเงินค่าคอมเป็นอันขาดเชียวรับรองครับพี่แล้วก็อย่ามุทะลุเสี่ยงโดยไม่เลือกเกลือเลือกพิมพ์เสนแล้วมึงไม่งั้นอดใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน แล้วจะหากูไม่เตือนโถพี่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้งโอเคพร้อมแล้วดำเนินการได้เลย standby